สวัสดีคอบอลทุกท่านนะครับคลิปนี้พามาชมรายงานข่าวจากสื่อของสเปนครับบอกว่าไอ้ต่างดาวบาร์เซโลนาพร้อมจะขายนักเตะ9รายออกไปเพื่อระดมเงินทุนไปซื้อเลาตาโรมาติเนสล่ะครับ ตลาดซื้อขายนักเตะต้องคนคอบอลเท่านั้น ใครที่ไม่มีโชคในเรื่องของฟุตบอลผมขอแนะนำลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับแม่นยังกระจับวางลงไปติดตามกันได้ที่ First Comment ครับ มุนโดเดปอร์ติโบสื่อดังในแดนกระทิงดุครับตีข่าวว่าไอ้ต่างดาวบาร์เซโลนายักษ์ใหญ่แห่งศึกเวทีลาลิกาสเปนเตรียมจะขายนักเตะ9คนออกจากทีมนะครับเพื่อนำเงินไปซื้อเลาตาโรมาติเนสกองหน้าฟอร์มฮอตจากอินเตอร์มิลานทีมแกร่งแห่งศึกกาโชเซลตาลีมาเสริมทัพนะครับโดยหนึ่งในแข้งที่อยู่ในรายชื่อ9แข้งที่กำลังจะโดนปักป้ายขายนั้นคือจูเนียร์ฟีโป้แบ็กซ้ายวัย 23 ปีเนื่องจากทัพงูใหญ่แสดงความสนใจอยากได้ตัวนักเตะรายนี้เช่นเดียวกันนะครับส่วนสตาร์คนอื่นๆที่เตรียมถูกปล่อยเพื่อเป็นการระดมทุนสำหรับการซื้อหัวหอกชาวอาร์เจนตินก็มีทั้งอาร์ตูโรวิดาลและก็ซามูเอลอุมติตี้นะครับซึ่งทั้งอาร์เซนอลและก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่างก็ให้ความสนใจอยู่ด้วยแหละครับโดยมาร์ติเนสในวัย 22 ปีซัดไปแล้ว 13 ประตูจากการลงเล่น 29 นัดในทุกรายการนะครับคาดว่ามีค่าตัวประมาณ 100 ล้านปอนด์หรือประมาณ 3,900 ล้านบาทโดยในช่วงต้นปีนี้ผู้อำนวยการกีฬาของเนรัสซูรี่ก็ยืนยันนะครับว่านักเตะจะย้ายไปเล่นให้กับบาร์เซโลนาในช่วงซัมเมอร์นี้แต่จะต้องยอมจ่ายเงินค่าฉีกสัญญาเท่านั้นทั้งนี้เจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาหวังจะดึงมาร์ติเนสมาร่วมทีมเพื่อทดแทนหลุยส์ซัวเรสนะครับกองหน้าทีมชาติอุรุกวัยที่มีปัญหาการบาดเจ็บหัวเข่าตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผ่านมาแหละครับโดยมีรายงานจากสื่อสเปนว่าดาวเตะเลือดฟ้าขาวกับบาร์เซโลนาได้ตกลงปากเปล่ากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนเหตุผลที่มาร์ติเนสอยากย้ายไปเล่นในถิ่นคัมนูเพราะว่าต้องการลงสนามร่วมกับลิโอเนลเมสซี่หัวหอกเพื่อนร่วมชาติและก็เป็นไอดอลของเขาด้วยแหละครับจริงๆแล้วเดี๋ยวนี้ก็มีข่าวมานานแล้วนะครับสำหรับบาร์เซโลนากับมาร์ติเนสมารอดูกันว่าในช่วงซัมเมอร์นี้ไอ้ต่างดาวบาร์เซโลนาจะสามารถคว้าตัวมาร่วมทัพได้หรือไม่แล้วคอบอลทุกท่านล่ะครับคิดว่าอย่างไรอย่าลืมกดไลค์แล้วก็ไปคอมเมนต์บอกไว้ด้านล่างด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบน channel คนคอบอลเช่นเดิมฝากกด Subscribe แล้วก็กดปุ่มกระดิ่งไว้ด้วย